ขนมกรุบกรอบภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ snack snack นะคะ อันนี้ก็คือขนมกรุบกรอบแบบนี้ แต่ถ้าเรียนพูดเป็น snake ก็คืองูนะคะ อันนั้นกินผิดนะคะ แต่ถ้าเป็นขนมหวานแบบขนมไทยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็น dessert อุ้ย dessert จูบูอยากขึ้นมาค่ะ เอ้ย จูบูอยากเป็นขนมแล้วลูกอู้
แต่ถ้าทุกคนพูดผิดนะคะพูดว่า desert อันนั้นจะแปลว่าทะเลทรายครับ ถ้าพี่ๆพูดผิดพี่ๆก็จะต้องกินทะเลทรายแทนขนมหวานนะครับ
I'm a bit hungry, so I think I'm going to get some snacks. I'm a bit hungry ก็คือแบบหิวนิดหน่อยนะ a bit so I'm going to grab some snacks นะคะก็คือแบบเดี๋ยวฉันว่าฉันจะไปคว้าไปหยิบขนมมานะคะ อันนี้ก็เป็น snack ขนมกรุบกรอบสักนิดสักหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนขนมหวานมีเพื่อนต่างชาติมานะคะ แล้วเราก็อยากจะบอกว่าเฮ้ยขนมไทยอันนี้อร่อยนะ ขนมหวานอันนี้อร่อยนะ เราก็อาจจะบอกว่า This Thai dessert is yummy นะคะหรือว่า tasty ก็ได้นะคะ You should try นะเออขนมหวานของไทยอันเนี้ยอร่อยนะ yummy yummy จะน่ารักหน่อย tasty ก็อร่อยเหมือนกันค่ะ แล้วก็บอกว่า you should try คำว่า try ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าพยายามนะคะแปลว่าเธอน่าจะลองชิมดูนะ เออ เอาไว้ใช้ได้นะคะ you should try เพราะเวลาเราเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรไปอะค่ะ อยากจะให้เอาไปลองแต่งประโยคดูแล้วก็ไปฝึกใช้ดูนะคะ ถึงไม่มีฝรั่งตัวเป็นๆก็ลองนึกกับตัวเองก็ได้ว่าถ้าเราอยากจะพูดประโยคนี้ ใช้คำศัพท์นี้เข้าไปในประโยคนี้จะพูดยังไงได้บ้าง อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะฝึกภาษาอังกฤษได้ดีมากๆเลยค่ะการบ้านนะคะ เวลาไปร้านแล้วซื้อของเนี่ย ถ้าเราเห็นขนมกรุบกรอบก็ให้นึกภาษาอังกฤษนะคะหรือพูดออกมาเลยก็ได้ค่ะว่า snack snack แต่ถ้าเกิดไปเจอเป็นขนมหวานอะไรอย่างเงี้ย เออเราก็นึกอ๋อ dessert dessert อันนี้ค่ะจะทำให้เราจำภาษาอังกฤษได้นะคะ แต่ถ้าอยากเก่งภาษาอังกฤษและอยากให้มีคนสอนนะคะ ครูหนุนเปิดคอร์สอยู่นะคะ English is fun ถ้าสนใจนะคะ ก็ไปที่หน้าโปรไฟล์กดตรงนั้นทักมาสอบถามหรือสมัครเลยก็ได้นะคะ อยากเก่งภาษาอังกฤษต้องเริ่มแล้วนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าหรือในคอร์สนะคะครูหนุนเองจ้า bye.